อาจารย์กำลังจะบอกว่าแถวลุ่มน้ำสงครามนี่ เป็นอาณาจักรเกลือ
แม่น
อาณาจักร อันหนึ่งที่ มีชื่อเฉพาะต่างหาก มีอาชีพผลิตเกลืออย่างเดียว
แม่นครับเป็นแหล่งผลิตเกลือ เพื่อที่จะ ป้อนคนในลุ่มน้ำโขงทั้งหมด
อืมอาจจะไปขายเมืองนอกก็ได้เนาะส่งไปเมืองลาวเมืองอย่างซึ่งมันบ่มีประเทศลาวสมัยนั้นนะ
ครับเข้าไปลำน้ำโขงทั้งหมดนะครับเข้าไปทั้งตอนใต้นะผมว่าเนี่ยจากแหล่งนี่เพราะว่าทั้งตอนใต้ก็จะเป็นแหล่งทุ่งกุลาเนาะครับ
ครับ
ลงของ
ครับ
อันนั้นคือแหล่งนั่นสิไป เลี่ยงอาณาจักรของแต่ช่วงตอนกลางเนี่ยคือ ตรงที่บ้านท่าเรือ
อืม
แหล่งไอ้ที่มันอยู่อันนี้ก็บ้านบ่อหัวแหดท่าสะอาดอยู่ทั้งคำตะกาทั้งนั้นเป็นแหล่งที่เพิ่ง
อืม
เฮ็ดเมื่อบ่ถึง200-300 ปี
แต่ไอ้ที่ว่านี่บ้านอย่างก่อนจ้ะ
บ้านท่าเรือครับ
บ้านท่าเรือ
ครับเรา
อืม
อารยธรรมพวกเนี้ยมันมาต่อเนื่องครับตั้งผมเบิ่งหลักฐานทางโบราณคดีอันนี้คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์แน่ๆแต่ก่อนพอจากก่อนประวัติศาสตร์ก็
อืม
หลังจากนั้นก็สิค้นพบหลักฐานสมัยทวารวดีก็มี
อืม
มาสมัยขอมมาสมัยล้านช้างแล้วก็ตัดหายไปเลยคือกันกับแถวท่าพันโฮงอ่ะ
อืม
นั่นแสดงว่า วิวัฒนาการของการผลิตเกลืออยู่เนี่ยมัน ถ่ายทอดมารุ่นต่อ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 รุ่นมาเรื่อยๆแล้วก็หายไปช่วงนั่นแหละสงครามช่วงต้นรัตนโกสินทร์
อืม อืม
แต่บ่ได้หายไปหมดดอกก็สิมีคนอยู่ดอกเพราะว่าหลังจากนั้นก็มีคนมาต้มอยู่มาเฮ็ดอยู่แต่ว่า มันน้อยลงละ
อืม
แต่สมัยก่อนนี่โอ้ผมว่า